แฟชั่นไดมอนด์รอยัลใหม่ Dragon Spy สายลับมังกร ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาดูชุดใหม่ในตู้สุ่มไดมอนด์รอยัลกัน เป็นตู้ที่ผมไม่ค่อยได้กดเข้ามาสุ่มเท่าไหร่นะ เพราะว่ากดสุ่มทีไรเนี่ยเกลือตลอด มันเล่นผมเลข lucky ตันตลอดเลยนะฮะ คือเป็นตู้ที่อยู่คู่กับ Free Fire มาตั้งแต่ยุคแรกๆจริงๆ เกลือเสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับ รอบนี้เป็นชุดอะไรครับเนี่ย มีมังกรทองเลื้อยอยู่บนตัวเสื้อด้วย ส่วนข้างบนก็เหมือนมียศ มีหมวกตำรวจ ด้านหลังนี่ก็เป็นตรามังกรทองกลมๆ นี่มีมังกรตัวใหญ่เลื้อยข้างหลัง แล้วก็มีแส้ด้วย หยิบออกมาหวดคนได้ไหมเนี่ย ตรงถุงน่องมีโบแดงแปะอยู่ด้วยนะครับ มาพร้อมกับรองเท้าส้นสูง โดยรวมแล้วก็สวยดีนะชุดนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นชุด spy หรือชุดตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบอะไรเหมือนกันนะฮะ มองไม่ค่อยออก เอาเป็นว่ารวมๆแล้วก็ดูดีใช้ได้ ส่วนของรางวัลในตู้ก็เหมือนเดิม เก่าเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนสักทีหนึ่งนะ GM เซตนี้มี 4 ชิ้นนะครับ ทรงผมรองเท้า กางเกง แล้วก็เสื้อ ก็มาลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ผมมีเลข lucky อยู่ 6 แม่เลขเป็นมงคลมาก 6 ซะด้วย ส่วนตัว diamond เนี่ยก็มีอยู่ 296 6 หน้า 6 หลังเลยนะเนี่ยวันนี้ มีทรงว่าจะ 6 แน่นอน มาลุยกันเลยครับ ครั้งละ 10 ใบ เดี๋ยวผมรวยยาวไปเลยนะฮะ ครั้งที่ 1 เกลือ ครั้งที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
มันมีแต่หก หกหมวก 30 ตอนนี้
โอ้โห กว่าจะมา 14 รอบ เลขลัคกี้เกือบตันเลยมั้งเนี่ย เนี่ยแหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากจะเข้ามากดสุ่มเท่าไหร่นะครับ กดทีไรนี่หมดตั๋วเป็นร้อยใบอ่ะ นี่นะครับ ดูชุดใกล้ๆก็จะประมาณนี้ จับใส่แว่นสักอันนึงนี่คือแบลเลยนะ มีตรา มียศ มีอินทนูให้ด้วย ถือว่าเก็บรายละเอียดออกมาได้เนียบเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็เหมือนพวกแบบเสื้อแก๊งอะตราสำนักมังกรทองอะไรแบบนี้นะฮะ 1 เซตมี 4 ชิ้น อันนี้หมวก อันนี้เสื้อ นี่ไง ตำรวจนอกเครื่องแบบ ซ่อนกรอบซ่อนเป๋าได้ด้วย กางเกงถึงจะแต่งตัวเซ็กซี่แต่อาวุธครบมือ รองเท้าฉันทำทุกอย่างอย่างเท่าเทียม น่าจะเป็นตำรวจแน่ๆแล้วแหละ คำอธิบายมาขนาดนี้นะครับ แต่ไม่น่าจะใช่นอกเครื่องแบบหรอก อันนี้มันตำรวจในเครื่องแบบชัดๆเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ชุดใหม่ Dragon Spy เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะแจ่มขนาดไหนนะครับ เมื่อวานนี้ดูรีวิวชุดใน 4v4 Rank กันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมาดูในโหมด Rank 1-4 กันบ้าง เขาเรียกว่าอะไรโหมดนี้ Rank ใหญ่หรือว่า map โดดร่ม ใช่ไหมบางคนก็เรียก rank ใหญ่ บางคนก็เรียกโดดร่ม ก็เรียกอะไรก็เอาตามที่เข้าใจเลยนะฮะ วันนี้ลงกันที่หอดมกาวอีกแล้ว เจอใครครับเนี่ย ผู้สาวหัวขาวกับเหล้าขาว1ขวด ทำไมมาคนเดียวล่ะเนี่ยวัยรุ่น จังวันนี้หยิบปืน หันไปปับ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  สวัสดีนะครับวัยรุ่นทำไมไม่ยิงเลย อ๋อได้ปืนฮิว <laughs> จบแล้วลงมาได้ปืนฮิวเนี่ย มันยิงได้นะ ตายด้วย หมายถึงยิงคนอื่นแล้วเราตายเนี่ยแหละ ปืนมันลั่นช้า เหมาะเอาไว้เติมเลือดให้เพื่อนอย่างเดียวอ่ะดีแล้ว อย่าเอาไว้ยิงคนอื่นเลย สู้ใครเขาไม่ค่อยได้ ยิงแรงนะ ถ้าเกิดเจอคนไม่มีเกราะแล้วเรายิงโดนอ่ะ แบบแอบหลอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ แต่ถ้ายิงปะทะกันซึ่งหน้าแบบวัดกันไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ไหวนะครับ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 54% ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง 45% เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆนะฮะ ย้ายเมืองกันดีกว่าวัยรุ่น วันนี้หอดูดาวมีลงคนเดียวเองอะทั้งที่มันเป็นวงฟ้านะ แต่คนไม่มา เขาอาจจะไปลงต้นทางกันหมด จำมาดูที่โรงเก็บเครื่องบิน เป็นโรงเก็บเครื่องบินที่ไม่มีเครื่องบินจอดอยู่ เพราะว่ามันจอดอยู่ข้างนอก ทำไมไม่เอาเข้ามาเก็บในโรงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย เหมือนจะเห็นอะไรละหนึ่ง นั่นไง ยิงกันอยู่จริงด้วย แถวที่ชุบ คนมาตลอดนะ จุดนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นตี้ที่ตายจากหอนาฬิกา จะถอยมาชุบโซนนี้ ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบหน่อยนะคะ มีบัตรประชาชนหรือเปล่าเราอะ เวต้าไอวอลใหญ่เลยนะ พกอาวุธสงครามมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย เจ้าวันนี้สะยีรั่วประก่อนหนึ่งเฮ้ย สวัสดีนะวัยรุ่น ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานเหรอกระโดดมาอย่างนี้ PPZ 321 เฮ้ย ผมไปยิงลูกสมุนตายอีกแล้วโธ่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ว่าชื่อ PPZ ไม่งั้นจะให้วิ่งตาม <laughs> นานๆจะเจอลูกสมุนในแมปที และข้างหน้ายีอะไรกันอีกคะ ไม่เลิกใช่ไหมยีกระใหญ่เลย ขอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัตรประชาชนหน่อย ไม่มอด้วยนะ ยีต่อสู้ด้วย เดี๋ยวโผล่ออกมาจะยีให้รั่วเลยนะ แล้วใครเขามาแว้นอะไรเนี่ย แว้นไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ ไอ้โบบ้านี่ก็ยีมาเลิกสักที ต่อสู้ขัดขืนการจากกูใช่ไหมอาระเบิดไปชีก่อนหนึ่งลูก เอา ไม่เข้ารูซะงั้น โอ้ไม่เคลียร์แล้วตะหลัวหมดความมั่นใจ เดี๋ยวขึ้นไปยีเอก็ได้ โอ้เดี๋ยวใครเขายืนล่าหลังมา ยิงมาอย่างนี้ ขอแก้มืออีกสักลูก ฟาอิเดโฮ เอาเรียบ ทีใกล้ๆนะเควียงไม่โดน ทีไกลๆนะเควียงโดนจังเลย โง่ตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ใครมาแว้นรถอีกแล้วเนี่ย เสียงดังจังเลย จ้าวันนี้สะยิงไป ลงมามอบตัวซะเถอะ ไม่ลงแต่นะ เอาเรียบร้อย เอ้ย ใครมาอีกหนึ่งคนแล้วเนี่ย มาไม่อยู่เลยแถวนี้ มาขโมยเครื่องบินกลางบ่นี่ มีบัตรประชาชนอะเปล่า ถามไม่ตอบยีหัวแตะเลยนะ มีเสียเท้า อุ้ย สวัสดีราชาโป เห็นชุดนี้อีกแล้ว เห็นแล้วหล่อตลอดเลย วันนี้ไม่บินเหรอ น้ำมันโหมหรือเปล่า ปกติจะบินนี่ วันนี้เดินแทน เชื้อเพลิงอาจจะหมด เห็นชุดนี้ทีไรคือหลอนทุกที เจอปุ๊บต้องรีบยิง อย่าให้มีชีวิตรอด ระแวงไง กลัวเขาจะบินยิงหัว ขี่สเก็ตอยู่บนฟากฟ้า ก็สำหรับชุดนี้ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันก็สวยดีนะครับ คือไม่ค่อยมีชุดสวยๆเข้ามาในตู้สุ่มไดมอนด์สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ อย่างไอชุดคราวที่แล้วก็เป็นชุดนกแก้วอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้มีความสวยเลยนะครับ ใครมีตั๋วสุ่มเหลือก็ลองกดดูละกัน เผื่อว่าโชคดีก็อาจจะได้นะ เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดชุดนี้มันหมดเวลาในตู้นี้ไปแล้วอ่ะ GM เขาไม่น่าจะเอาเข้าร้านค้าที่ให้ใช้ลูกแก้วแลกได้แน่นอน เมื่อก่อนพอหมดจากตู้ไดมอนด์ปุ๊บจะใช้ลูกแก้วแลกได้ทุกชุดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้คือเลือกแล้วนะ ชุดไหนสวยเนี่ยเขาก็จะเก็บมาขายในกิจกรรมถัดไป แต่ถ้าชุดไหนไม่ค่อยสวยก็จะใช้ลูกแก้วแลกได้นะฮะ เท่าที่สังเกต และใครเขามาวิ่งอะไรทางขวา จังหวะนี้ครูตะหลัวขอตัวบะประชาโช ตัวบะประชาโชหนอตะยีต่อสู้เลยเหรอ อยู่ละไอวอโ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 อคายต่อครูตะหลัวสา ครูตะหลัวสละสายียูเอพี100เม เดี๋ยวจะโชว์วิชาคอร์ดต่อไอวอแต่ เอา วิ่งออกมาซะงะ กำลังจะเจาะไอวอโชว์เลย UAP ยีก็ได้ ปืนคอร์ดนี่เกิดมาเพื่อเจาะ ice wall โดยเฉพาะ ยิงคนไม่ค่อยถนัด แต่ถ้าเรื่องเจาะ ice wall เนี่ยขอให้บอก เป็นปืนที่กำลังฮิตในโหมด rank เลยนะฮะ ใครเล่นไม่ค่อยเก่ง ยิงคนไม่ค่อยโดนเนี่ย ลองเปลี่ยนมาจับปืนคอร์ด แล้วนั่งยิงเจาะ ice wall ให้เพื่อนแทน มีประโยชน์มาก ข้างหน้า เจอศัตรูหนึ่งตาแหน่ สะยี100 เมตร UMP 100 เมตร เอาลั่ว โคโซ โคโซ13 179 มาอีกหนึ่ง จ้าวันนี้ตะลัวสะยิง ตะลัวสะยิง แรงนะดอก26 เพิ่งเกิดมาบ่นี่ คนดีแบบกู <laughs> คนดีแบบกูซะด้วยนะ คนดีแบบคนอื่นไม่ได้ใช่ไหม ต้องแบบกูอย่างเดียว แล้วเมื่อกี้ใครกระโดดมาอีกแล้ว ใครเขาวิ่งมาต่อหน้าต่อตาแก๊งเดียวกันแน่นอน วิ่งตามไปก่อน รอใกล้ๆก่อน กระสุนใกล้จะหมดยิงมั่วไม่ได้ ต้องเข้าไปในระยะหวังผลก่อน เอาละ จังหวะนี้สับยิง ซอกเล็บ เป็นชื่อที่อ่านแล้วรู้สึกมีกลิ่นโชยออกมา คิดได้ไงชื่อซอกเล็บ ได้กระสุนเพิ่มพอดี SMG เป็น skin ที่ยิงดีมากๆเลยนะ UMP Sakura มันเป็น skin เก่า แต่ว่ายังใช้ได้ดีจนปัจจุบันนะครับ และข้างหน้าเจอผู้ต้องสงสัย1ตำแหน่งกำลังวิ่งเข้าวง วิ่งไปไหนเนี่ยนาย ไม่สนใจคนเลยใช่ไหมโอ้ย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 มีเพื่อนมาด้วยนี่หว่า เจอตัวพอดี 2 คนสุดท้าย เดี๋ยวจะโชว์วิชาคอร์ด ปับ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  ปับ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 เป็นไง ไอวอลเหรอ ไอวอลต้องโชว์เจาะเป็นไง ปับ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  ปับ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  ปับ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  ปรับ มีกี่ลูกก็เจาะได้หมด แป๊บเดียวแตกจริงๆ จางวันนี้ดึงหัวไปหนึ่งปื๊บ ยังไงฮะ ช่วยเพื่อนหน่อยไหม นั่งไอวอลแล้วก็ดึงเพื่อนสักนิดก็ดีนะ ไม่ขยับเลย ดูสินะ เพื่อนอุตส่าห์คานไปหา ช่างน่าสงสารเหลือเกิน หรือว่าเขารอให้เพื่อนไปหลังหินก่อนค่อยช่วย แน่ๆเลย แน่มีวิ่ง อะโถไอวอลสักไกลเลย เจาะระยะไกลโชว์ ปับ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 แตก ไอวอลอีกก็เจาะอีกแตก อุ้ย ปืนอีหยังวะ เล่นสมวกบินเลย ดีนะใส่หมวก3มา ไม่งั้นน่าจะหัวแตก ยิงสวนแบบนี้ ต้องขอดันหน่อยละ เอาระเบิดไปชิมสักลูก Fire in the hole <laughs> เจ็บหนัก ไอวอเหรอ ไอวอเหรอ ไอวอเหรอไอวอเหรอ เจาะกระจุยหมดอะบอกเลย นานๆเล่นทีก็มันดีเหมือนกันนะเนี่ยปืนขอดตอดจนแตก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดตำรวจเฉาแฉนฉวยหน่วยมังกรทองอะไรสักอย่างเป็นชุดที่น่ารักดีนะใครมีงบอยากจะลองสุ่มลองเสี่ยงโชคก็ลองดูได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่มีงบไม่มีเงินก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับเก็บเงินไว้ซื้อข้าวซื้อขนมกินมีประโยชน์กว่านะครับ